กลับมาตามกันต่อนะคะกับข่าวภาคดึก NBT ค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้เรามาตามถึงเรื่องของกรณีCEO แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังคุณเอ็มเอกชาตินะคะ ซึ่งก็เป็นการจับสืบสวนขยายผลมาจากเรื่องของเว็บไซต์พนันออนไลน์ ก่อนหน้านี้จับได้ แต่ตอนนี้เองค่ะคุณผู้ชมเส้นเงินที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปขยายผลจับกุมภรรยาแต่เป็นคนที่ 3 นะคะ
ค่ะ
คือจับเพิ่มได้อีก1คนค่ะ พร้อมกับมีการตามยึดทรัพย์จากคนในครอบครัวแล้วก็เครือข่ายได้กว่า 222 ล้านบาทค่ะ ทางด้านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ หรือว่าบชสอท.ตำรวจไซเบอร์ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแถลงความคืบหน้าคดีการจับกุมนายเอ็มเอกชาติและพวกในข้อหาฟอกเงิน ซึ่งจับกุมไปเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา มีการระบุหลังจากขยายผลนะคะ สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เพิ่มอีก1คน เป็นภรรยาคนที่ 3 ของนายเอ็มจับได้ที่บ้านพักในจังหวัดจันทบุรีเหมือนกับนายเอ็มค่ะ จับได้ในคืนวันที่ 8 เมษายน พร้อมกับยึดทรัพย์เป็นรถยนต์ของใช้แบรนด์เนมต่างๆ รวมไปจนถึงที่ดินและร้านค้ารวมมูลค่ากว่า 50 ล้านบาท ขณะเดียวกันได้ตามไปยึดทรัพย์คนในเครือข่าย เป็นที่ดินในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอท่าใหม่ของจังหวัดจันทบุรีอีกกว่า 40 แปลง รวมมูลค่ากว่า 85 ล้านบาท ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าถือครองทรัพย์สินแทนนายเอ็ม นอกจากนี้ยังมีบุคคลที่ครอบครองรถยนต์แต่งสำหรับแข่งของนายเอ็มด้วย ก็นำรถมามอบให้กับตำรวจอีก 5 คันมูลค่ากว่า 13 ล้าน5แสนบาททำให้ยอดรวมทรัพย์สินที่ถูกยึดอายัดได้ขณะนี้เป็นจำนวนเงินอยู่ที่ 222 ล้าน1แสนบาท ซึ่งขณะนี้นะคะก็มีผู้ต้องหาที่ถูกจับได้แล้วรวม 7 คนค่ะ ก็คือมีเจ้าตัวก็คือนายเอ็ม มีแม่ของนายเอ็ม มีภรรยาและแฟนสาว 3 คน มีลูกน้องอีก 2 คน โดยตำรวจระบุนะคะว่าขณะนี้นายเอ็มยังคงอยู่ในเรือนจำยังไม่ได้ประกันตัวตามที่เป็นข่าว พร้อมกับยืนยันว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมดด้วย เดี๋ยวไปฟังเสียงของท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะ
พวกนี้ทั้งหมดถูกออกหมายจับ เพราะฉะนั้นบอกได้ว่ามีพยานหลักฐานเชื่อมโยงถึงจากเว็บพนันที่เราดำเนินคดีครับ เราออกหมายจับเนี่ยนะครับ เพราะเรามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะยืนยันได้ว่าผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับทั้งหมดเนี่ย มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะครับ อันนั้นคือพยานหลักฐานที่ตำรวจมี ก็ต้องถือว่ามีส่วนรู้เห็นครับ
ส่วนทางด้านนายกมลสิทธิ์วงบุตรน้อยรองเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.ท่านบอกนะคะว่าต่อจากนี้ก็จะมีการขยายผลสืบสวนข้อมูลทางการเงินของนายเอ็มอย่างต่อเนื่องค่ะว่ามีใครที่เกี่ยวข้องอีกบ้างแล้วก็ยืนยันนะคะว่าถ้าหากว่าไปเชื่อมโยงถึงใครหรือว่าทรัพย์สินใดก็จะมีการยึดทรัพย์และดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายค่ะ